สวัสดีครับ CARBRIGHT PRODUCTS นำเสนอ รีวิวอีกหนึ่งคันนะครับ อันนี้เป็นรถ ดีแม็ก สองพันยี่สิบ นะครับนี่สองพันยี่สิบ สวยๆเลยครับ อันนี้มาที่ร้านนี่มาทำหุ้มเบาะนะครับ หุ้มเบาะแบบสวม เนี่ยสไตล์ ดำด้ายแดงนะครับดำด้ายแดงแบบ วี ไอ พี คือมีตะข่ายตรงกลางนะครับ อันนี้ทำแบบสวมนะครับ ผมถ่ายให้ดูตั้งแต่หัวหมอนนี่เราเย็บเป็นตะเข็บคู่ด้ายไนล่อนนะครับนี่ด้ายไนล่อนสำหรับเย็บเบาะรถยนต์หัวหมอนเป็นอย่างนี้ สวมม็อบนะครับ แล้วก็มาดูเบาะหน้านี่ผมไล่ให้ดูมาเรื่อยๆเลยนะครับ ตามตะเข็บเลย นะครับ แล้วจะได้ดูภาพรวมว่าเอ๊ะงานของเราเป็นแบบไหนอย่างไร นี่สวมทับของเดิมนะครับ ดูผิวเผินนี่ดูแทบไม่ออก ข้อดีของตัวสวมก็คือ ช่วยรักษาเบาะเดิมไว้เนี่ยนะฮะเบาะเดิม ส่วนมากเวลานั่งปุ๊บเนี่ยปัญหาก็คือจะขาดอยู่ช่วงนี้ แต่ถ้าเรามีตัวนี้กันไว้นะครับ ก่อนที่ข้างในจะเสียเนี่ยช่วยรักษาเบาะเดิม นะเราป้องกันไว้โดยทำตัวสวมแต่สวมเนี่ยมีมากมายหลายยี่ห้อ แต่ถ้าทำตรงรุ่นเข้ารูปเนี่ยสำหรับ สองพันยี่สิบ เนี่ยจะออกมาเป็นอย่างนี้เลยนะครับ นี่คือส่วนข้างหน้า เดี๋ยวผมถ่ายให้ดูส่วนข้างหลังนะครับ ส่วนข้างหลังนี่จะเป็นอย่างนี้ นี่นะครับ ข้างหลังก็ทำกระเป๋าสองข้างนะฮะซ้ายขวา นะครับ และหนังที่เราใช้เนี่ยเป็นหนังลามิเนตคำว่าลามิเนตคือการประกบด้วยฟองน้ำห้ามิลแล้วก็มีผ้าทีคอร์ดผ้าทีคอร์ดตัวนี้ทำหน้าที่รับแรงซับนะครับ นะเราเลยกล้ารับประกันปีแตกให้ในการเย็บให้สามปีใช้ได้ดีไนลอนสองมีตัว ซับข้างในโดยเป็นผ้า นะฮะผ้าซับตัวนี้ฟองน้ำแล้วก็ผ้าซับนะฮะก็ทำให้ทนทนเลยนะครับนี่ด้านหลัง แล้วก็มา ตัวนั่ง หลังนะครับ ตัวนี้นั่งหลังนะครับ นี่นะผมถ่ายให้ดูนะครับ อ่ะถ่ายให้ดูมุมใกล้มุมไกลหัวหมอนหลังนะครับ มาอย่างนี้นะฮะและตรงที่เท้าแขนนี่เราก็ทำเป็นตัวสวมนะครับ แล้วก็ตรงนี้เราก็ผ่าฟืบแล้วก็ยัดลงไปนะครับ สามารถเรียบนี่ได้อย่างนี้นะครับ ใช้งานได้ปกติหมดทุกอย่างนะครับ นี่แล้วก็อีกตัวหนึ่ง แนะนำให้ดูเลยนะครับ นี่ก็มีมากมายหลายยี่ห้อ แต่ของเราเป็นตัวหนา สิบสาม มิลทำงานเก็บงานเรียบร้อยหมดนะครับในเข้านะฮะดูสักนะส่วนของตรงนี้นะฮะใต้ขาขาเบาะเราเก็บงานให้หมดเลยนี่ไม่ได้มีการแต่งภาพแต่งสีอะไรทั้งสิ้นนะครับ นี่คือ แล้วก็มีตัวหมุดทองเหลือง แล้วก็จะมีใบพลาสติกเป็นใบพัดนะครับ อ่านี่สำหรับปูพื้น ห้า ดี หก ดี ของเรานะครับ แล้วก็นี่ผมถ่ายมาให้ดูเก็บงานหมดนะครับเนี่ยฮะ เก็บงานเรียบร้อยหมดนี่หมุดทองเหลืองเม็ดพลาสติกนะฮะแล้วก็มีตัวล็อก นะฮะสำหรับเข้ากับ ตัวปูพื้นเดิมนะครับ ตัวเกี่ยว นะฮะด้านข้างนี่ก็ใต้ล่างนี่ก็เป็นพลาสติกนะครับกันสึกแล้วก็จะมี กระเป๋านะครับนี่กระเป๋าไว้ใส่โทรศัพท์สองข้างซ้ายขวานะครับชอบสีไหนมาที่ร้านลาดพร้าวหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ซอยย่อยซอยเก้านี่รอรับกันได้เลยนะครับเราลงเป็นโรงงานเย็บโดยตรง หรือว่าโทรมาคุยกันก่อนได้นะครับที่ ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ เก้า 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 หก ศูนย์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ เก้า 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 หก ศูนย์ นะครับ CARBRIGHT PRODUCTS ทั้ง ไลน์ และก็ เฟซบุ๊กนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ